ไมล์ 70,000 กิโลกับราคา 410,000 บาทนะคะ ใครตามหาอัลติสมือ 2 นะคะ ไม่ควรพลาดคันนี้เลย รถนี้มีเข้ามาให้นะคะ ทั้งหมด 3 คันเลยสำหรับไมล์หลักหมื่นนะคะ วันนี้หยิบคันนี้มาให้ชมกันก่อนเลยนะคะ กับ Toyota Altis 1.6G ปี 2019 ราคา 410,000ถ้วนนะคะ ไมล์ใช้งาน 76,000 โลเท่านั้น บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคัน สภาพสวยกริบเดิมแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างมาให้แล้วไม่มีประวัติพลิกคว่ำเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการมือเดียวด้วย รายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงเพิ่มเติมนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามแล้วชมคลิปนี้ให้จบด้วย รับรองได้ไปคันนี้สวยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ไปรับชมในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับนุชที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะ มาอยู่กับนุชในช่องอัลติสมือ2 by นุชเพชรยนต์นะคะ วันนี้ก็มีอัปเดตรถอัลติสเข้าใหม่ 1 คันนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มองหา Toyota Corolla Altis นะคะ ไว้ใช้งาน 1 คันอยู่ อยากได้ไมล์หลักหมื่นนะคะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะ ที่อยู่ตรงหน้านุชนี้ไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารถไมล์หลักหมื่นเข้ามา 3 คันนะคะ ติดจองแล้ว 1 เหลือ 2 คันก็คือนุชหยิบคันนี้มาให้ชมกันก่อนเลย เพราะว่าสภาพเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ต้องเก็บงานอะไรเยอะมากนะคะสำหรับตัวนี้นะคะกับ Altis 1.6G ปี 2019 ราคา 410,000 บาทเท่านั้นเลย ไมล์ใช้งานแท้โรงงานอยู่ที่ 76,000 กิโลนะไมล์เดิมแท้เลยการันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอน คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการด้วยนะคะ ข้อดีของรถหน่วยงานเลยนะคะ เข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานแน่นอน เพราะฉะนั้นลูกค้าจ๋าได้ไปแล้วการันตีโครงสร้างให้เลย สบายใจในเรื่องของตัวโครงสร้างได้เลยนะคะ ไม่มีการใช้ไปซ่อมไปแน่นอนนะคะรายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ต้องขอแจ้งก่อนเลยว่าคันนี้เพิ่งรับเข้าร้านมานะคะ ยังไม่ได้เก็บงานหรือว่าปรับสภาพนะ สภาพอาจจะมีบางส่วนที่นะคะ ต้องเก็บงานเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานของตัวรถนะคะ แต่ว่าจะพาชมเลยว่าสภาพแรกเข้าของบริษัทเพชรยนต์รับเข้ามาเป็นยังไงบ้าง มาเริ่มชมด้านหน้ากันก่อนนะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ เป็นโฉม Minor Change ปี 19 นะคะตัวกระจังหน้านะคะ เป็นสีโครเมียมอยู่สภาพสวยไม่มีช้ำแน่นอนนะคะ กระจังด้านหน้าก็อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้ด้วยจากโรงงาน มาพร้อมไฟหน้า multi-reflector โคมไฟใส่กิ้งสภาพสวยเดิมแบบนี้เลยสันเหลี่ยมรอยฝากระโปรง เห็นได้ชัดสภาพกริบกริบสวยๆเลยนะคะโป่งซุ้มล้อเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมานะคะแม็กเดิมโรงงานสภาพสวยด้วยนะคะโป่งซุ้มล้อนะคะ ต้องบอกเลยว่ารอยต่อตรงนี้นะคะ เรียบเนียนสวยกริบเดิมแน่นอนนะคะ ยางปี 2022 นะคะ ตัวแม็กเนี่ยไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทเลยสวยเดิมแน่นอนนะคะ และในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นระบบพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวนะคะ กระจกหน้าเป็นโตโยต้าเดิมโรงงานเลยนะคะ ป้ายภาษีพรบเดี๋ยวนุชดูแลให้ในวันปล่อยรถนะคะ พี่ๆจ๋าออกรถไปถือได้เลยว่าออกรถ ดาวน์0%แน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถมือ 2 ไว้ใช้งานอยู่นะคะ หรือว่ามองหารถมือ 2 สภาพดีเกรด A ไมล์น้อยๆนะคะ ติดต่อมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะอัลติสคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเขาขึ้นชื่อในเรื่องของการใช้งานถึกทนแน่นอนนะคะ ลูกค้าจ๋าเพราะฉะนั้นได้ไมล์แค่ 70,000 ไปใช้งานเนี่ยคุ้มแน่นอนราคา 410,000 บาทนะคะไมล์เดิมแท้ด้วย สภาพภายในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัวเบาะไม่มีช้ำเลยนะคะ สภาพสวยกริบเลยเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction แน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ระบบแอร์ปรับมือนะคะ คอนโซลด้านหน้าอยู่สภาพสวยกริบเดิมแน่นอนนะคะ และในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูนะคะ หัวน็อตรอยเมคอัพอยู่สภาพเดิมน็อตไม่มีริ้วรอยการขยับเขยื้อนงัดแงะใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ตัวน็อตอยู่สภาพสวยเดิม กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมอีกด้วยนะคะ การันตีมาให้สวยเดิมแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวเสา B นะคะสำหรับเสา B คันนี้นะคะน็อตนะคะอยู่สภาพเดิมด้วยนะคะ ตัวแผ่นเพจนะคะ วันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถนะคะ แล้วก็เลขตัวเครื่องตัวถังสามารถเช็คได้เลยจากสำเนารถนั่นเองนะคะ สภาพเดิม body เดิมสวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาด สันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำหรือว่าเปลี่ยนประตูมานะ กระจกเดิมโรงงานรอบคัน ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆแบบนี้นะคะ ตัวเบาะไม่มีช้ำไม่มีริ้วรอยการฉีกขาดด้วยเบาะเดิมโรงงาน ภายในกว้างๆสะอาดสะอ้านเดิมแบบนี้เลยนะคะ ตัวซอกประตูเมคอาร์คหัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพสมบูรณ์ครบด้วยนะคะ แผงประตูอยู่สภาพเดิมกริบๆแบบนี้นะคะ สันเหลี่ยมเห็นได้ชัดเลยนะ สีเทาดำสวยๆ ไม่ต้องเก็บงานเยอะเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่านะคะมีมาให้ 3 คันให้เลือกนะนุชจับคันนี้มาให้ชมกันก่อนนะคะ เพราะว่าสภาพค่อนข้างดี เอี่ยมเลยไม่ต้องเก็บงานอะไรเยอะ ไมล์แค่ 76,000 เท่านั้นนะคะพี่ๆจ๋านะไฟท้ายอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานแบบนี้ ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวมาพร้อมไฟทับทิมด้านล่างอยู่สภาพสมบูรณ์เลย อาจจะมีริ้วรอยเก็บงานเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานของตัวรถนะคะ พี่จ๋าเดี๋ยวหลังจบรีวิวเสร็จนะคะเดี๋ยวนุชส่งเก็บงานทันทีเลย Toyota Corolla Altis 1.6G นะคะ สัญลักษณ์เนี่ยอยู่สภาพสวยเลย สันเหลี่ยมรอบข้างเห็นได้ชัดสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวฝาท้ายนะ เดี๋ยวพาชมในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนิดนึงนะคะ เปิดขึ้นมานะคะก็จะมีในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวแผ่นรองนะคะ แล้วก็มี ยางอะไหล่นะคะ อุปกรณ์เครื่องมือนะคะ แม่แรงนะคะ มีมาให้ครบเลยด้านล่าง ไม่มีการน้ำท่วมนะคะ หรือว่าขึ้นสนิมอยู่สภาพสวยแบบนี้นะคะ ตัวโครงสร้างหลักอยู่สภาพเดิมแน่นอนนะคะ ไม่มีการโดนชนท้ายมานะ ห้องเก็บสัมภาระก็กว้างๆนะคะ พี่ๆจ๋านี่เลยไฟท้ายอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะ การันตีมาให้แล้วโครงสร้างหลักเดิมโรงงานแน่นอน สีเทาดำสวยๆรอบคันเลยนะ สภาพค่อนข้างสวย แม็กเดิมโรงงานด้วยยางปี 2022 ทั้ง4เส้น ดอกยางเนี่ยนะคะ ยังมีการวิ่งใช้งานได้ยาวๆอยู่นะคะ พี่ๆจ๋าให้เห็นกันเลยเนาะ ดอกยางยังใหม่กริบด้วยนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ ทั้งสองข้างกว้างขวางแบบนี้นะคะ ให้เห็นเลยสภาพไม่ต้องเก็บงานเยอะนะคะ อาจจะมีริ้วรอยย่นเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานของตัวรถเนาะพี่เนาะนะแต่ว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคกับการใช้งานแน่นอนนะคะ ตัวภายในก็ถือว่าโดยรวมแล้วโอเคมากคันนี้นะคะ แล้วก็ที่ชาร์จแบตมีมาให้ ซอกประตูนะคะการันตีโครงสร้างมาให้เนาะไม่เคยมีการเปลี่ยนประตูมาทั้ง 4 บานนะคะเมคอาร์คหัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยครบถ้วนแน่นอนนะคะพี่ๆกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมด้วยสันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัดสวยเดิมแน่นอนนะคะ ภายใน นี่นะคะพวงมาลัยนะคะ multifunction อยู่สภาพสวย push start มีมาให้ครบถ้วนแบบนี้นะคะสำหรับเสา B ก็สภาพสมบูรณ์จากโรงงานทั้งสองข้างเลยนะคะน็อต ตัวสติกเกอร์ต่างๆนะติดตั้งมาให้เดิมโรงงานแน่นอนนะคะพี่ๆจ๋าคันนี้ มารับชมในส่วนของรายละเอียดภายในนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้ว่ามีออปชันอะไรมาเล่นบ้างสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะลูกค้าก็จะได้เห็นเรือนไมล์แท้เลย 76,889 กิโลนะคะไมล์เดิมแท้พวงมาลัย multifunction อยู่สภาพสวย ลูกเล่นเครื่องเสียงก็คลาสสิกเดิมจากโรงงานนะคะระบบแอร์ปรับมือนะคะแอร์เย็นมากนะคะพี่ๆจ๋าหัวเกียร์อยู่สภาพสวยแบบนี้นะคะแล้วก็ นี่นะคะตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้สวยๆ นะสภาพภายในถือว่าไม่ได้ช้ำเลยนะคะพี่ๆจ๋าล้างเล็กๆน้อยๆสปาเท่านั้นเลยนะคะค่อนข้างสวยเดิมนะรถเดิมๆค่ะพี่รถเดิมโรงงานแน่นอนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตดูสำเนารถนิดนึงเนาะ นะคะสำหรับตัวนี้ว่ารถมาจากที่ไหนเนาะ สำเนารถไม่มีนะคะแต่ว่าดูเบื้องต้นมาแล้วนะคะเป็นรถหน่วยงานนะคะแต่ว่ามาจากหน่วยงานไหนตรงนี้เดี๋ยวหนูเช็คให้เพิ่มเติมนะคะการันตีให้อยู่แล้วนะคะสภาพค่อนข้างดีเลยนะคะคันนี้ไมล์ 76,000 กิโลราคา 410,000 บาทนะคะฟรีดาวน์จัดยอดเต็มผ่อนเพียงแค่ 7,100 บาทเท่านั้นจากพี่ๆจ๋านะคะสนใจสอบถามมาได้เลยนะสันเหลี่ยมนะคะด้านข้างนะคะหรือว่าผิวพรรณรอบคันเนี่ยอยู่สภาพสวยเดิมแน่นอนนะคะไม่มีช้ำเลยไม่มีรอยลักยิ้มอยู่สภาพสวยครบแบบนี้เดิมๆแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะว่าสภาพเป็นยังไงบ้างไปชมกันได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะได้เป็นเครื่อง Duo VVTi เดิมแท้4สูบเดิมโรงงานฝาครอบเครื่องไม่มีรอยการแตกร้าวจะมีรอยฝุ่นเล็กน้อยนะคะตามอายุการใช้งานของตัวรถเพราะว่ารถเพิ่งรับเข้านะคะยังไม่ได้เก็บงานหรือว่าปรับสภาพเลยคานหน้าเดิมโรงงานแบบนี้นะคะรอยเมคอาร์คนะคะเห็นได้ชัดหัวน็อตแต่ละจุดนะอยู่สภาพเดิมเลยน็อตยึดฝากระโปรงเดิมนะคะฝากระโปรงเมคอาร์คเมคกลมสติกเกอร์ต่างๆติดตั้งมาให้เห็นแบบนี้ชัดๆด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มองหานะคะ Toyota Altis มือ 2 ไว้ใช้งานอยู่นะคะแนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะรถปี 2019 ไมล์ 76,000 โลราคา 410,000 บาทนะคะจัดยอดเต็มฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 7,100 บาทนะคะสนใจสอบถามรายละเอียดมาได้เลยนะคะตามเบอร์โทร 0914447982 นุชเพชรยนต์สำหรับวันนี้ฝากพี่ๆกดติดตามนะคะแล้วก็ชมคลิปนี้ให้จบด้วยแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้นุชได้รีวิวรถเข้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ